ต่อไปครับมาเรื่องกกอกครับกกอกครับกกอกซีรีส์นะทนายษิทราหรือชื่อเดิมสมัยเยาวชนณัฐวุฒิหรือตั้มเบี้ยบังเกิด นะครับทนายที่เคย ทำข่าวเกี่ยวกับเรื่องหวย30 ล้านจนเป็นละครจนดังมาแล้ววันนี้ก็นะรับไม้ต่อจากทนายโนบิตะและหมอปลา นะหมอปลากับทนายโนบิตะก็ส่งไม้ต่อให้กับทนายษิทราที่บ้านพักของนายษิทราเบี้ยบังเกิดที่กระทุ่มแบน ก็เป็นตัวละครล่าสุดนะครับที่เข้ามาตอนนี้ก็คือนายษิทราก็ นะครับ นะครับนะ เป็นตัวละครล่าสุดก็คือนายษิทราหรือนายณัฐวุฒิชื่อสมัยเป็นเยาวชนก็วันนี้พาทีมงานไปมีทั้งหมอมีทั้งนักวิทยาศาสตร์อะไรต่ออะไรตามที่เขาว่า นะครับ ทางสาธารณสุขจังหวัดเขาก็บอกต้องกักตัวเขาไม่สนใจเขาจะไป นะ โนสนโนแคร์จะไปทำไมอัจฉริยะไปได้แล้วเขาจะไปไม่ได้อะไรต่างๆก็ไปก็เป็นดราม่าครับ เป็นดราม่าเห็นว่าเนี่ยข้านี่เป็นทนายดัง นะส่งไลน์ให้ผู้สื่อข่าวลองไปถามผู้ว่าสิลองไปถามสาธารณสุขเนี่ยทำไมคนอย่างนายษิทรา หรือนายณัฐวุฒิชื่อเดิมสมัยเป็นเยาวชน เบี้ยบังเกิดทนายคนดังมีคนตามอยู่500,000เนี่ย นะจะไปกกอกไม่ได้อัจฉริยะยังไปได้นะส่งข้อมูลถึงผู้สื่อข่าวผู้สื่อข่าวไปถามผู้ว่า นะ ไปถามผู้การไปถามหน่อย นะครับนะ เขาก็ส่งข้อมูลก็ใช้สื่อเป็นเครื่องมือไปถามมานะเขาก็ยืนยันว่าต้องกักตัว14 วันนะแต่นายษิทราก็บอกมันนะสองมาตรฐานหรือเปล่าโอ้โหนะครับวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ว่าของสาธารณสุขจังหวัด ใหญ่จริงๆครับนายษิทราเนี่ยนะเนี่ยตัวละครคนนี้ใหญ่จริงๆ เป็นตัวละครในข่าวที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับบางคนบอกเอ้ยผมทำไมต้องไปแซะไปกัดนายษิทรามันไม่ใช่มันคือตัวละครอยู่ในข่าวรายการเราเป็นการเล่าข่าวเราต้องวิเคราะห์ตัวละครเหมือนที่เขาวิเคราะห์ลุงพลป้าแตนน่าเชื่อถือไหมอะไรต่างๆตอนนี้ตัวละครมันเปลี่ยนแล้วตอนนี้ก็คือนายษิทราหรือณัฐวุฒิ เบี้ยบังเกิดตัวละครใหม่ล่าสุดก็ต้องอะไรวิเคราะห์ตัวละครไม่ใช่กัดหรือแซะเขาต้องพูดมันเป็นข่าวอมรินทร์เขาก็พูด เราก็ต้องพูดถึงตัวละครใหม่ที่จะมาร่วมในการ เนี่ย ละครข่าว นะครับนะและกกอกแฟมิลี่หลังจาก8 เดือนเงียบหายไปแล้วแล้วตอนนี้เราได้ นะนักแสดงคนใหม่ที่ชื่อนายษิทราหรือณัฐวุฒิเบี้ยบังเกิดก็มาแล้วครับ ตั้งแต่ก่อนเดินทางก็ไปตรวจโควิดตรวจโควิดก็ต้องไปไง ให้สัมภาษณ์สื่อว่าตอนนี้ตรวจโควิดแล้ว พร้อมเดินทางตั๋วเครื่องบินก็แจ้งให้ผู้สื่อข่าวเที่ยวบินอะไรเวลา 14 นาฬิกาเท่าไหร่จะถึงสนามบินกี่โมงแจ้งผู้สื่อข่าวครับ เริ่มทำเป็นละครเดี๋ยวนัดไปเจอตรงนี้เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวนะพอไปถึงลงจากเครื่องบินก็นัดแนะเรียบร้อยเราต้องสวมกอดนะครับเหมือนในละครเกาหลี นะกอดด้วยความซาบซึ้งโอ้กอดลุงพลป้าแตน นะครับ นะผมดูแล้วแบบน้ำตาจะร่วงอ่ะ เห็นแล้วแบบเหมือนหนังนะเศร้าหมองไปหมดเลยนะครับลงจากเครื่องบินนะกอดนะครับ กอดนะครับ โอ้โหแบบคล้ายๆเหมือนคนไม่ได้เจอกันมานานน่ะ นะตั้งแต่ชาติปางก่อนเนี่ยพอกอดเรียบร้อยแล้วก็ให้สื่อถ่ายรูปมันพอยังพอไหมยังเอาไม่พอกอดไหมไหนนะคือมันเป็นละครไงเป็นเขาเรียกซีรีส์กกอก นะก็จะมีทั้งยูทูบเบอร์ ช่อง ประจำต่างๆเขาคอยถ่ายมุมนั้นมุมนี้ถ้าไม่พอก็กอดหน่อยกอดนานๆหน่อยครับนะโอ้โหนะครับกอดกันเลยครับ นะพระเอกบ้านกกอกตัวนี้มีสองคน คนเดิมชื่อ ลุงพล นะเต่างอยคนใหม่ก็คือษิทราหวย30 ล้าน โอ้โหกอดกันกลมนะครับนะเหมือนแบบ นะมาแล้วมาแล้วเราจะมาพิสูจน์ความจริง ลุงพลคือผู้บริสุทธิ์โอ้โหลงจากเครื่องมานะครับ การันตีแล้วครับลุงพลนี่คือแบบนะคนดีผู้บริสุทธิ์เราจะมาค้นหาความจริงยังไม่ได้ค้นเลยบอกบริสุทธิ์แล้ว นะครับหลังจากนั้นก็ไปแล้วครับ นักข่าวเตรียมพร้อมเดี๋ยวผมจะต้องขึ้นรถแล้วไปกกอกไปนะครับนั่งกินข้าวลุงพลป้าแตนนั่ง ษิทรานั่งทีมงานมาถึงปุ๊บโอ้โหผมนั่งดูนะ ที่เขาไลฟ์สดนะ ทีมงานนายษิทราไม่รู้เป็นใครรู้ นะเก่งมาจากไหนรู้โอ้วิพากษ์วิจารณ์โจมตีการทำงานตำรวจเลย นะครับผมนั่งฟังนะ เก่งน่าดูนะครับผมดูแล้วทีมงานนี้อยากจะเรียกว่าทีมงานเทวดา นะ ทีมงานเทวดาทีมงานนายษิทราเนี่ยผมอยากจะเรียกว่าเป็นทีมงานทนายระดับเทวดาโอ้โหลงมาถึงเนี่ยนะ มีทั้งหมอมีทั้งนักวิทยาศาสตร์โอ้โห นะครับมากันพร้อมเลยทีมงานเทวดาแล้วก็มีคนก็พูดขึ้นมาครับทำการซักลุงพลซักป้าแตนเลยครับ วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของตำรวจ นะว่าการสืบสวนสอบสวนนี่เป็นไง เดี๋ยวผมดูนะผมจดมา สืบสวนสอบสวนสเปะสปะโอ้โห เก่งมากเลยระดับเทวดาแล้วครับวิพากษ์วิจารณ์การสืบสวนสอบสวนของเจ้าพนักงานเนี่ย ลูกน้องของผบ.ตร.เนี่ย สืบสวนสอบสวนสเปะสปะโอ้โห นะครับเนี่ยสเปะสปะไม่ถูกต้อง นะครับนะเก่งมากเลย นะไม่รู้ว่าจบด้านไหนมาก็ไม่รู้นะแต่ว่าเก่งมากเลยอะสเปะสปะตำรวจสืบสวนสอบสวนสเปะสปะไม่ถูกต้อง โอ้โห เรียกผมเลยอยากเรียกว่า ทีมงานเทวดา นะครับที่มานะซักอย่างนั้นซักอย่างนี้จะผ่าศพอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โหแบบโอ้ นะพูดยังกับไปร่วมผ่าศพด้วย เก่งทิพหายเลยอ่ะไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้ นะทำไมต้องผ่าศพครั้งที่สองทำไมต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้โอ้โหเสียงดังฟังชัดเลยครับโอ้โห นะอยากจะใช้เขาเรียกว่าเทวดามาโปรดกกอก นะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ โอ้โห นะวิพากษ์วิจารณ์ตำรวจสเปะสปะโอ้โหพูดแล้ว นะพี่น้องตำรวจผมนี่สะดุ้งเลยเห็นไอ้พวกทีมงานทนายเทวดานี่มาเนี่ย โอ้โหวิจารณ์การทำงานตำรวจหนักเลย นะ แล้วก็พูดถึงเรื่องการพาศพมันต้องเป็นอย่างนี้แผลก่อนตายแผลหลังตายแผลหลังตายระบุทำไมนะ อวดรู้เลยนะแต่ถามเปล่าทีมงานเทวดาพวกนี้พวกอวดรู้ทั้งหลายเนี่ย ได้ร่วมผ่าศพไหมพวกคุณ ร่วมผ่าศพหรือเปล่าไม่ได้ร่วมแต่เป็นไงโอ้โหรู้ดีที่หายวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้ เก่ง ไม่รู้ นะครับเก่งจริงๆโอ้โหแต่ละคน นะฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับไอ้พวกนี้ทีมงานเทวดานะครับ โดยเฉพาะนายษิทราเนี่ยหัวหน้าทนายเนี่ยนะครับ มีหมายจับ2คดีที่ ลูกน้องผบ.ตร.ไปจับมาจำได้ไหมที่โรงพักมินบุรีกับที่โรงพักกระทุ่มแบนน่ะ นายษิทราเนี่ยข้อหาใช้เอกสารปลอมในคดียาเสพติดเอมี่แล้วก็อีกคดีนึงอ่ะที่ไปจับมาจับที่หน้าสำนักงานมูลนิธิเนี่ยมูลนิธิที่ว่าตอนนี้กำลังเปิดรับบริจาคอยู่เนี่ย จับมาแล้วก็ตอนนี้ตำรวจสั่งฟ้องหมดแล้ว2คดีและตอนนี้เรื่องอยู่ที่อัยการอาญามินบุรีกับอัยการทุจริตภาค 7ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ช่วยไปเร่งหน่อยเร่งคดีพาษิทราเนี่ยหัวหน้าทนายเทวดาเนี่ยไปส่งศาลหน่อยไปส่งฟ้อง เพราะดูวันนี้ทีมงานมันวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเละเทะเลยอ่ะโอ้โห การสืบสวนสอบสวนสเปะสปะโอ้โห ท่านผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์ ปล่อยให้คนพวกนี้ทำวิพากษ์วิจารณ์ไลฟ์สดออกทีวีแบบนี้ได้ไงมันไม่ได้เห็นหัวท่านเลย นะมันเห็นหัวผบ.ตร.เป็นหัวตอพูดง่าย มันไม่ได้หวั่นเกรงเลยยังไงไปเร่งคดีพาษิทรา ไปส่งศาลนะคดีเดิมอะนะที่เคยโดนออกหมายจับแล้วจับมาแล้วเนี่ยนะทั้งที่อัยการทุจริตภาค 7แล้วก็อัยการคดีอาญาที่มินบุรีพาไปส่งศาล ท่านผบ.ตร.ให้ลูกน้องไปเร่งหน่อยโรงพักมินบุรีกับโรงพักกระทุ่มแบนไปเร่งที่ว่าเมื่อไหร่จะพาทนายเทวดาส่งศาลหน่อย นะครับ มันวิพากษ์วิจารณ์มันไม่ได้เห็นแก่หน้าผบ.ตร.เลยคราวที่แล้วก็ สมัยผบ.ตร.จักรทิพย์พี่แป๊ะ ษิทราคนนี้แหละครับทนายเทวดาเนี่ยมันก็ไปร้องเรียนพี่แป๊ะ นะเกี่ยวกับเรื่องไบโอเมตริกหาว่าการจัดซื้อจัดจ้างไม่สุจริตไม่โปร่งใสอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ย คือทนายเทวดาคนนี้มันไม่สนใจไม่ให้เกียรติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเลย2 คนแล้ว นะครับ นะก็ฝาก ท่านสุวัฒน์ ไปเร่งคดีแล้วพามันขึ้นศาลหน่อย2 คดีแล้วก็อีกคดีหนึ่งก็คือษิทราที่ถูกนายอัจฉริยะแจ้งความไว้ที่กองปราบ แล้วก็ตำรวจสั่งฟ้องไปแล้วก็เป็นคนกลางเรียกรับสินบน 500,000 จำได้ไหมเงิน 500,000 ที่บอกว่าทนายตั้ม 500,000ที่เอาไปนะ ถ้าอัยการเขาทำไม่ได้ เขาต้องมีสปิริตคืนกลับมาที ฉันน่ะเดือดร้อน นะฉันเดือดร้อนมากเลยทนายตั้ม500,000นะคืน ผมจะคืนให้พี่400,000แล้วกันโอ้ย หักค่าทนายไปตั้ง100,000นะ ค่าทนายแล้วมันเยอะมันอย่างนั้นนะฉันเดือดร้อนเอ้าอย่างนั้นผมคืนให้พี่450,000แล้วกันนะ จบกันไปไม่ต้องพูด จะคืนให้ฉันแน่นะ จะคืนเมื่อไหร่ล่ะคะทนายตั้ม ก็ต้องใช้เวลาหน่อยเดือนสองเดือนโอ้ยเดือนสองเดือนเลยเหรอ ทนายตั้ม นะคะ เมื่อไหร่จะคืนให้ฉันล่ะ500,000นะ ถ้าอัยการเขาเอาไปถ้าเขาทำไม่ได้ แก้ฟ้องให้ฉันไม่ได้ จากกรรมเป็นเดียวเป็น42กรรม นะ เขาก็ต้องมีสปิริตคืนฉันสิ ทนายตั้ม นะครับนะเราจะได้ยินคลิปพวกนี้อยู่ในโซเชียลมีเดีย แต่เป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะ ทนายตั้มเนี่ยนะเป็นตัวละครในข่าวซึ่งเรามีสิทธิวิพากษ์วิจารณ์พี่น้อง บางคนบอกเอ้ยทำไมแซะเขาอิจฉาเขาจะไปอิจฉาเขาได้ไงเขาโดนหมายจับไปตั้ง2ใบ ถูกอัจฉริยะแจ้งความตำรวจสั่งฟ้องอยู่ในการเราสงสารเขาเราไม่ได้อิจฉาเขา เข้าใจนะ ผมจะไปอิจฉาเขาทำไม เขาโดนหมายจับไป2คดีเกี่ยวกับเรื่องใช้เอกสารปลอมในคดียาเสพติดเอมี่อมาเรียจาคอบ นะครับ ผมไม่ได้อิจฉาเราเนี่ยเป็นห่วงทนายษิทรา นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ติดตามข่าวแล้วบอกอุ้ยผมไปแซะทนายษิทราไม่ใช่แซะเขาเป็นตัวละครที่ต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์ลุงพลก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนี่ผมพูดภาษากระทุ่มแบนแล้ว นะครับ ก็ฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติช่วยไปเร่ง นำตัวนายษิทราส่งศาลไวๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้พาพวกทีมงานเทวดามาวิจารณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติสืบสวนสอบสวนสเปะสปะโอ้โหเก่งกันเหลือเกินนะพวกเทวดาสาธุนะครับ นะเดี๋ยวสักพักก็ต้องไปเจอพวกเจ้ามงเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าแม่ไม้มะค่าแต่เจอพญานาคเจอครุฑเจออะไรเจอหลวงพี่พลอะไรต่ออะไรต่างโอ้โห สาธุพ่อเทวดาทั้งหลายผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยังไง นะ รีบพาตัวในษิทราเนี่ยนะ ลองดูที่ไปเร่งที่อัยการว่าคดีถึงไหนแล้ว นะครับ นะครับ สังคมเขาชอบอย่างทนายษิทราเนี่ยแกเป็นคนที่ออกสื่อดีลีลาแอคอาร์ต โอ้ใส่เสื้อผ้านี่โลโก้นี่ต้องเห็นจระเข้เข็มขัดเฮอร์เมสกางเกงในยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้ โอ้โหรสนิยมสูง กินเกินอะไรต่างๆนี่แบบแสดงถึงความหรูหราชีวิต ร่ำรวยไม่รู้ เงินทองปีเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้ยื่นแบบเสียภาษีบ้างนะทุกคดีที่รับมาน่ะคดี เจ้าของตลาดที่โรงเกลือได้รับมาเท่าไหร่ครับเห็นแถลงข่าวในนามมูลนิธิเหมือนกัน คดีหวย30 ล้านแถลงข่าวในมูลนิธิเอาเงินเข้าบัญชีมูลนิธิบ้างไหม เอาเงินเข้ามูลนิธิบ้างไหมไปไหนมาไหนเลขาธิการมูลนิธิเอามูลนิธิออกหน้าตังที่ได้มาเงินเข้าบัญชีมูลนิธิบ้างไหม นะคดีหวย30 ล้านได้เท่าไหร่นะคดีเอมี่อมาเลียจาขอบแถลงที่ไหนมูลนิธิ นะคดียาเสพติดเนี่ยที่โดนข้อหาเนี่ยจำหน่ายยาเสพติดเนี่ยครอบครองยาเสพติดเนี่ยสองคนผัวเมียนะแม่มาเอมี่แถลงข่าวมูลนิธินะ มูลนิธิ เอาเงินเข้ามูลนิธิบ้างไหมจ๊ะ นะ นะไปดูในบัญชีได้เท่าไหร่ยังไงแถลงข่าวมูลนิธิใส่เสื้อมูลนิธิ นะครับ กระทรวงมหาดไทยสำนักงานปลัดกระทรวงดูแลมูลนิธิลองไปตรวจสอบสิใช้ แล้วก็ Facebook ก็ชื่อมูลนิธิเลขาธิการมูลนิธิ เหรัญยิกเป็นใครเท่าได้ข่าวมาได้ข่าวว่าเป็นเมียของ นายษิทราหรือเปล่านามสกุลเดียวกันเป็นเมียหรือเป็นญาติกันไงคนที่มีอำนาจในการเบิกเงินน่ะแล้วใครเป็นประธานไปดูสิใช่ลูกน้องตัวเองหรือเปล่า นะทั้งที่สมุทรสาครทั้งกระทรวงมหาดไทยลองไปตรวจสอบดูนะและตอนนี้เนี่ยมีการนำบัญชีนะ ของมูลนิธิเนี่ย ไปประกาศอะไรต่างๆเนี่ยนะแล้วก็นะ FC ลุงพลก็เอาไปประกาศแล้วก็ใครอยากจะช่วยเหลือลุงพลก็โอนเงินเข้ามูลนิธิมันทำได้ไหม มันทำได้ไหมนะนะโอนเงินเข้ามูลนิธิช่วยเหลือลุงพลทำได้ไหมพุทธะก็นำเสนอครับ นะพอนำเสนอปุ๊บไม่พอใจครับบอกพุทธะนำเสนอข่าวคาดเคลื่อนมันไม่ใช่แล้วครับ พุทธะนำเสนอข่าวตรงไปตรงมาครับ อย่าลืมพุทธะก็เป็นสื่อมวลชนก็นำเสนอทั้งทุกด้านครับ เขาไม่ใช่รับจ้างเชียร์นายษิทราเพราะนั้นนายษิทราไม่พอใจวันนี้ อมรินทร์ทีวีนำเสนอข่าวไม่ตรงความจริง FC ก็รีบกันมาโอ้เดี๋ยวต้องฟ้องช่องนี้ไม่น่าดูอะไรต่างๆนะครับ นะ ผมมองแล้วเนี่ยพุทธอภิวันนำเสนอข่าวตรงความจริงมี FC ลุงพลเอาบัญชีของมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนไปเปิดรับบริจาคเอาเงินมาช่วยลุงพล นะครับ ถ้าคุณไม่เห็นด้วยนะคุณก็ไปถอนเงินคืนเข้าไปสิครับ นะถอนเงินในบัญชีมูลนิธิคืนไปแล้วคุณก็ไม่ให้ใครบริจาคประกาศเลย FC ลุงพลไม่ต้องโอนเงินเข้ามูลนิธินี่คุณกลับไปประกาศซ้ำว่าใครมีจิตศรัทธาอะไรต่างจะบริจาคก็เอาเงินเข้ามูลนิธิ แล้วคุณลองคิดดูดิ คุณย่อมเล็งเห็นผลอยู่แล้ว FC ลุงพลเขาจ่ายเงินมาเพื่ออะไรช่วยลุงพลเขาคงจะไม่ให้ไปช่วยใครหรอกครับ FC ลุงพลเขารักลุงพลพอเขารู้ว่าทนาย ษิทราจากกระทุ่มแบน จะมา ช่วยลุงพลเขาก็รวบรวมเงินเพื่อจะอะไรจ่ายเป็นค่าทนายมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วคุณบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะมาช่วยลุงพลคนเดียวไม่ได้มูลนิธิเราเพื่อประชาชน นะครับ นะก็ไปถาม FC ลุงพลเนี่ยเขาโอนเงินเข้ามูลนิธิเพื่อใครก็เพื่อลุงพล แล้วถามว่าเนี่ยมูลนิธิทำแบบนี้ได้ไหมหน่วยงานที่ดูแลมูลนิธิกระทรวงมหาดไทยต้องเข้าไปตรวจสอบไม่ใช่ปล่อยก็มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ไปไหนมาไหนก็เลขาธิการมูลนิธิ รับงานรับเงินอะไรต่างๆเนี่ยไปดูที่ในบัญชีมูลนิธิมีไหมแล้วเนี่ยแล้วก็เสร็จแล้วนายษิทรามีการยื่นแบบภาษีไหม ปีนี้รายได้เท่าไหร่เนี่ย นะผมก็ไม่รู้เท่าไหร่แต่เขาเป็นทนายดังนะดูจากหัวเข็มขัดเนี่ยไม่รู้รายได้ถึง100 ล้านหรือเปล่าล่ะผมยังไม่มีปัญญาซื้อหัวเข็มขัดเฮอร์เมสนะ ผมก็หัวเข็มขัดก็อย่างมากก็สัก100 นึงอะนะครับกินข้าวก็สัก20 บาทโอ้โหแต่นายษิทรานี่ดูกินอะไรแต่ละอย่างนี่หรูหราเสื้อผ้า นะในนามมูลนิธิหมดอ่ะแล้วก็สำนักงานของนายษิทรากับมูลนิธิที่เดียวกันค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆเนี่ยมีลงรายการมูลนิธิไหม แล้วชาวบ้านแถวกระทุ่มแบนเขาบอกว่าสำนักงานนายษิทราเนี่ยไม่ค่อยเปิดเปิดเฉพาะเวลาแถลงข่าวไม่รู้จริงหรือเปล่า นะ ชาวบ้านแถวนั้นเขาคอยดูต้นทางให้ผมอยู่พอนายษิทรามาแล้วก็แอบถ่ายรูปแชะ นะครับ นะเก็บข้อมูลไว้เพราะนายษิทราก็ฟ้องผม2 คดี นะครับ นะ นายษิทราเนี่ยฟังผมพูดในตกอกตกใจนะไม่กล้าเถียงนะถ้าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยเป็นความเท็จ นะครับให้พญานาคที่กกอกเนี่ยลงโทษเลยนะให้เจ้าแม่ตะเคียนแล้วก็เจ้าแม่มาฆ่าแต่เล่นงานผมเลย นะครับ นะเนี่ยผมพูดไปเนี่ยนะเรื่องจริงทั้งนั้นไม่มีอะไรที่ไม่เรื่องเท็จเรื่องจริง นะจะฟ้องผมกี่คดีเนี่ยผมชี้แจงได้เลยเพราะฉะนั้นการพูดถึงนายษิทราตัวละคร นะ นะครับตัวละครล่าสุดในกกอกซีรีส์เราต้องพูด นะครับโอ้โหไปลงนะครับ ลงบ้านกกอกนี่เก่งเป็นเทวดามาเกิดแต่ละคนนะโอ้โหวิจารณ์การทำงานตำรวจ นะสเปะสปะอะไรต่างๆโอ้ นะแล้วก็สอบพยานคุยกันแบบเปิดเผยนะ มันเป็นละครครับ นะพี่น้องมันไม่ใช่การให้คำปรึกษาคดีความ มันเป็นการแสดงละครเป็นเรียลิตี้โชว์ นะคือทุกวันนี้ก็จะมีอะไรเกาะติดชีวิตลุงพลตอนนี้ก็ไปเกาะติดชีวิตนายษิทราหรือณัฐวุฒิชื่อสมัยเยาวชนนะเหตุที่ต้องเปลี่ยนชื่อก็ขออุบไว้นะ เกาะติดชีวิตณัฐวุฒิหรือษิทรา เบี้ยบังเกิด นะวันนี้แถลงข่าวเสร็จก็อย่าลืมนะครับ YouTube ของผมนะครับตอนนี้ก็มีหมื่นสองหมื่นแล้วยังไงก็ฝาก YouTube ไปด้วยนะเกาะติดชีวิต ทนายษิทรานะเนี่ยมันช่วงนี้ก็เป็นไงช่วงแบบนะเราก็จะไปเกาะติดชีวิตของคนเราก็วิจารณ์ได้เราก็วิจารณ์ชีวิตลุงพลอันนี้ก็เกาะติดชีวิตนายษิทรา นะวันนี้พาเมียและลูกไป หัวหินนะไม่เห็นกักตัว14 วันนะมาจากพื้นที่สีแดง นะฝากสาธารณสุขนะที่หัวหินไปดูด้วยว่านายษิทราไม่ต้องกักตัวหรือมาจากพื้นที่สีแดง วันนี้ไปที่นั่นวันนี้ในเกาะติดชีวิตนายษิทราเกาะติดชีวิตนายลุงพลโฆษณาอะไรไป แล้วเสร็จแล้วก็จิกกัดนายอัจฉริยะโอ้โหวันนี้ ปากก็พูดไม่เคยด่าใครไม่เคยแซะไม่เคยใครเลยวันนี้ก็จิกกัดนายอัจฉริยะ โพสต์ข้อความทาง Facebook ก็จิกกัด ทนายเดชาอัจฉริยะเหมือนกัน นะครับแล้วก็ใครนำเสนอข่าวถ้าไม่ตรงใจตัวเองก็แบบไม่เป็นความจริงไม่อะไรทนายโนมิตะ เขามาส่งไม้ต่อถึงบ้านในคลิปในอะไรก็ชัดเจนส่งไม้ต่อนายษิทรานายษิทราบอกไม่ใช่ส่งไม้ต่อคนอย่างผมต้องไปรับไม้ต่อจากใครเหรอโอ้โหผมทนายอาวุโสแล้วทนายนะทนายเด็กๆอย่างโนมิตะผมจะต้องไปรับไม้ต่อแล้วผมเริ่มต้นใหม่หาข้อมูลใหม่อะไรโอ้โหแสดงถึงความเป็นอะไร เทวดาเขาเรียกทนายเทวดาทั้งๆที่ข้อมูลก็รู้ว่าคุณก็รับไม้ต่อ นะตัวละครตอนแรกก็ลุงพลป้าแต๋น นะแม่น้องชมพู่เล่นกันมา 7-8 เดือนนะชิบหายแล้วเริ่มเรตติ้งตกแล้วชิบหายก็ต้องมาอะไร หมอปลา น้ำฟ้าอุปริยะ นะโนมิตะชิบหายหมดแล้วรัชพลพอจบเรียบร้อยตอนนี้ก็ต้องส่งไม้ต่อให้ละษิทรา ษิทราคือตัวละครคนล่าสุดพร้อมกับทีมอะไรต่างๆก็ลงไป นะครับเพราะฉะนั้นมันคือละครมันไม่ใช่การให้คำปรึกษาทางกฎหมายถ้าเราจะไปปรึกษาลูกความเนี่ยนะแล้วเราก็ไปไลฟ์สดอะไรผู้สื่อข่าวนั่งกันเต็มไปหมดเลยลุงพลมันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงนะแล้วก็ไปซักเซากันแบบนี้ต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้แบบนี้ก็ไม่เรียกการปรึกษาคดีหรอก เพราะการปรึกษาคดีหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นอะไรเป็นความลับ มันต้องเป็นความลับไม่ใช่มานั่งไลฟ์สดหมดเขาก็รู้หมดเลยครับ ลูกความก็เสียหายเสียประโยชน์ไม่มีใครเขาทำแล้วครับยกเว้นเป็นละครคล้ายๆกับคดีหวย30 ล้านมันก็เป็นละคร นะคดีหวย30 ล้านที่มันชนะได้นะเพราะตำรวจกองปราบ นะใครลงไปอ่านในคำพิพากษานี่หลักฐานที่มันชนะเนี่ยเพราะอะไรนะเบสโทรศัพท์ตำแหน่งโทรศัพท์ที่ยืนยันว่าครูปรีชา ไม่ได้อยู่ในตลาดในขณะที่กล่าวอ้างว่ามีการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลแค่นี้ชนะ นะสัญญาณโทรศัพท์มันบอกว่าครูปรีชาไม่ได้อยู่ในตลาดเลสซิตี้แค่นั้นนะถามว่าพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยที่สอบสวนรวบรวมมาใครตำรวจกองปราบ นะใช่ฝีมือนายษิทราไม่ใช่ ในฝีมือนายษิทราไม่ใช่โอ้โม นะ ฝีมือตำรวจกองปราบ นะครับก็ทำงานกันก็พิสูจน์อะไรต่างๆนะอันนั้นนะกองปราบเป็นคนหาพยานหลักฐานหาสัญญาณโทรศัพท์นายษิทราจะไปหาที่ไหนนะมีอำนาจอะไรพยานหลักฐานต่างๆเนี่ยคนที่มาเบิกความต่างๆเป็นกองปราบนายษิทรามันแค่ไปถามความ เราเขาเรียกอะไรความจริงต้องพูดให้หมด นายษิทราอย่าไปพูดถึงเรื่องผลงานตัวเองต้องพูดผลงานของตำรวจกองปราบ คดีอื่นๆที่นายษิทราทำเป็นไงมีผลงานไงบ้างอ่ะเช่น นะฆ่าเจ้าของตลาดที่อะไรอ่ะสระแก้วศาลชั้นต้นนายษิทราทำแพ้คดีเขาเปลี่ยนทนายศาลอุทธรณ์ชนะ คดีเอมี่ศาลชั้นต้นนายษิทราชนะศาลอุทธรณ์ก็แพ้ตอนนี้ลูกความไม่รู้อยู่ไหนนะพากลับมารับฟังคำพิพากษาหน่อย ศาลจำคุกตลอดชีวิตลดโทษเหลือ30กว่าปีคดีต่อมาคดีน้องหญิงนายษิทราก็พร้อมกับ ทีมงานเทวดาทั้งหลายเนี่ย อันนี้ศาลชั้นต้นนายษิทราชนะศาลอุทธรณ์ลูกความนายษิทราก็ นะครับก็เป็นไง แพ้คดี ศาลจำคุกตลอดชีวิตนี่คือผลงาน นะครับนะต้องพูดความจริงอย่าไปนั่นเลยพอแพ้ไม่เคยเอามาแถลงข่าวเลยนะเงียบกริบเลยพอชนะก็โอ้โห โม้ข้ามทวีปไปเลยเนี่ยนะ อยู่อเมริกายังได้ยินเลย นะเพราะฉะนั้นก็ฝากทีมงานเทวดาทั้งหลายนี่อย่าโม้นะมันคือลักษณะของการละครที่เป็นข่าวมันก็มีอะไรเดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็นัดผู้สื่อข่าวมาเดี๋ยวจะอยู่ค้างคืนจะขึ้นเขาอะไรต่างๆนะแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาพิสูจน์ความจริงมันไม่มีความจริงแล้วความจริงอะไรจะมาพิสูจน์ศพศพเขาก็เผาไปแล้ว นะครับมันตอนนี้มันจะมาพิสูจน์อะไรล่ะครับศพเผาไปตั้งเท่าไหร่อ่ะ8 ปีแล้วจะมาพิสูจน์อะไรหมอเหมอจะมาพิสูจน์อะไรอ่ะนะจะมาดมกลิ่นหรือไงดมกลิ่นมันต้องเอาสุนัขตำรวจแล้ว นะครับสถานการณ์ตอนนี้นี่มันไปพิสูจน์อะไรความจริงไม่มีแล้วครับก็เป็นการเล่นละครต่อไปก็เป็นมานั่งเรียลลิตี้วันนี้ลุงพลทนายษิทราทีมงานเทวดามา แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ตำรวจว่าตัวเองนี่แน่กว่าเก่งกว่าตำรวจโอ้โห นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็บอกลุงพลอะไรต่างๆนะครับอย่าเพิ่งไปพบพนักงานสอบสวนเดี๋ยวคืนนี้ก็เตรียมมันก่อน นะครับลุงพลก็เลยไม่ไปพบพนักงานสอบสวนเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต่อไปลุงพลเวลาพูดจาอะไรตอนนี้ก็ต้องระมัดระวังแล้วครับเพราะมีทนายจ้างมาแล้ว ไอ้นี่ห้ามพูดนะพูดไปเดี๋ยวเขาก็จะ เราจะเป็นผลเสียนะต้องพูดแบบนี้นะ แบบนี้อย่าไปพูดนะอะไรต่างๆนะเพราะอะไรเพราะ นะ พอมีทนายเข้ามาการค้นหาความจริงก็เป็นเรื่องยากแล้วเห็นนายษิทราบอกว่าจะไปคุยกับพยานทุกปากอย่านะครับ นะฝากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าเกิดว่านายษิทราเนี่ยเข้าไปวุ่นวายกับพยานของพนักงานสอบสวนเนี่ย นะครับ นะ ควรจะดำเนินคดีนะครับเพราะว่าอะไรมันไม่เหมาะสมนะครับนายษิทราเป็นทนายนะครับ ลูกความคุณต้องสงสัย นะ ต้องสงสัยว่าจะเป็นฆาตกรรมอะไรต่างๆเนี่ยฆาตกรเนี่ยเพราะนั้นคุณจะไปยุ่งกับพยานนะครับผมอยากให้พนักงานสอบสวนเนี่ยจัดการกับนายษิทรานะคุณจะไปยุ่งอะไรกับพยานในคดีนี้ได้ไงไม่ได้คุณไปวุ่นวายได้ไงไม่ได้ นะครับเป็นเรื่องที่ไม่น่าทำนะครับอย่านะอย่าหาทำ นะครับอย่าหาทำนะครับลงไปก็ไปเล่น เรียลลิตี้อะไรของคุณก็ว่าไปนะเกาะติดชีวิตษิทราอะไรก็ว่าไปเกาะติดลุงพลแล้วก็ไปจับมือกอดเกิดอะไรก็ตามสบายร่วมน้ำสาบานอะไรก็ว่ากันไปแต่คุณอย่าไปยุ่งกับพยานหลักฐานของพนักงานสอบสวนนะผมอยากจะให้พนักงานสอบสวนเนี่ย คอยส่งตำรวจคอยประกบนะฮะนะกลุ่มทีมงานเทวดาทั้งหลายเนี่ย แล้วถ้ามีการเข้าไปแทรกแซงไป อะไรเกี่ยวกับเรื่องพยานนะครับ ให้ใช้อำนาจตามกฎหมายเลยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ไปพิสูจน์ความจริงอะไรครับเขาไปหาทางที่จะช่วย นายพลหรือลุงพลเท่านั้นเอง นะครับแล้วแม่น้องชมพู่เนี่ยก็ อย่าให้นายษิทราเข้าพบนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะไปไงไปสอบถามข้อมูลอะไรต่างๆที่มันอาจจะเล็ดลอดไปเพราะเขาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับคุณ นะครับ นะฮะก็ดูกันต่อไปนะครับว่ากกอกซีรีส์นี่มันจะ เป็นอย่างไรต่อไปแต่ที่แน่ๆงานนี้นะครับรวยกันทั่วหน้าครับ มูลนิธิทีมงานทนายประชาชนก็จะมีคนบริจาคเงินเข้ามูลนิธิ นะทุกคนก็มีความสุขนายษิทราให้สัมภาษณ์ทำนองเป็นแค่เลขาธิการมูลนิธิเบิกเงินไม่ได้และเหรัญยิกอะไรต่างๆคนพวกนั้นคือใคร เหรัญยิกใช่เมียคุณหรือเปล่า นามสกุลเดียวกันนะลองดูนะ ครับนะประธานใช่ลูกน้องคุณหรือเปล่าลองดูนะครับ นะเหรัญ อะไรมูลนิธิ ได้ตังเข้า เพจไหนมีคนด่าทีมงานทนายประชาชนก็คอยไปแก้ตัวคอย ไปด่าไปอะไรต่างๆจะมี FC ไปคอยด่าแทนนายษิทราเนี่ยครับโอ้ยทำงานดีนะมีคน FC ไปด่าแทนตามเพจนั้นเพจนี้ต่างๆนะครับ นายษิทราก็ได้ค่าจ้างทีมงานก็ได้ค่าจ้างกระแสก็ได้ นะครับกลับมามีพื้นที่สี่เหมือนเดิม นะไปไหนมาไหนก็แจ้งผู้สื่อข่าวให้มาสัมภาษณ์ให้มาถ่ายทำ ด่าคนอื่นบอกหิวแสงอยากดังตัวเองเนี่ย ตัวแม่ของความอยากดังเลยตัวหิวแสงเลยจะไปไหนมาไหนต้องแจ้งผู้สื่อข่าวครับตีตั๋วเครื่องบินก็ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวจะ ไปรักษาโควิดก็แจ้งผู้สื่อข่าวจะลงเครื่องบินก็ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวนะพาเมียไปเที่ยวก็ต้องไลฟ์สด เนี่ยเขาเรียกว่าคนหิวแสงไปด่าคนอื่นไม่หิวแสง ด่าผมด่าทิยะหิวแสงนะตัวคุณษิทรานี่แหละครับตัวหิวแสงไปไหนมาไหนจะไปต้องแจ้งผู้สื่อข่าวหมดครับ เดี๋ยวผมจะลงเครื่องบินตั๋วเครื่องบินยังให้ผู้สื่อข่าวดูเลย นะกี่โมง 14 นาฬิกาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหิวแสงไปไหนมาไหนต้องมีผู้สื่อข่าวไปพาเมียไปเที่ยวไปหัวหินโรงแรมก็ต้องมีคนคอยถ่ายตามเนี่ยแหละเขาเรียกว่าคนอยากดังหิวแสง อย่างของผมเนี่ยไลฟ์สดมันเป็นเรื่องปกติเพราะผมอยู่ในช่องของผม นะครับเดี๋ยว 3 ทุ่มครึ่งเนี่ยผมก็จะให้สัมภาษณ์เนชั่นทีวีนะเกี่ยวกับเรื่องไอ้ยาเยยอะไรต่างๆเนี่ย นะ นะครับ นะครับลองไปดูนะครับษิทราไลฟ์ษิทราให้สัมภาษณ์ไปดูช่องไทยรัฐ โอ้ผมดูตอนไลฟ์สดโอ้ยอ่านคอมเมนต์บ้างนะคุณษิทรานะ เห็นคนวิพากษ์วิจารณ์คุณเยอะเหลือเกินอ่ะลองไปดูเนี่ยตอนที่คุณให้สัมภาษณ์นั่งกับลุงพลโอ้ยคุณดูดิ หลายๆคนเขาบอกมันสมกันมากเลยษิทรากับลุงพลเนี่ยนะ ลุงพลเลือกษิทรานี่เหมาะสมที่สุดแล้วเป็นทนายที่เหมาะสมที่สุด นะครับ นะครับ นะยอด FC ก็เพิ่มขึ้นษิทราได้คุ้มทุกอย่างงานนี้ ตอนนี้คนดูอยู่ทาง YouTube 5,200 Facebook 4,200 9,400 กว่าคน นะครับ นะการนำเรื่องของนายษิทราหรือลุงพลต่างๆมาพูดเนี่ยเป็นการนำตัวละครในข่าวมาพูดไม่ใช่การแซะ นะครับ FC นายษิทราทนไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ เพราะอะไรเพราะว่านายษิทราหิวแสง ก็อยากดังเพราะฉะนั้นพอไปเป็นข่าวปุ๊บผมก็มีสิทธิ์จะวิพากษ์วิจารณ์ลุงพลก็วิจารณ์ได้ป้าแต๋นก็วิจารณ์ได้วิจารณ์ได้หมดเป็นข่าวยายต่างๆก็วิจารณ์ได้หมดเจ้าหน้าที่นักการเมืองวิจารณ์ได้หมดถ้าไม่อยากให้วิจารณ์ก็ไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องแจ้งผู้สื่อข่าวนะ ไปไหนมาไหนต้องมีคนไปถ่ายทำนะโอ้โหแบบเดินเท่เลยครับ นะ นะครับ เข้าใจนะครับ รายการของเราเนี่ยเป็นรายการเล่าข่าว อะไรที่ประชาชนก็สนใจเราก็นำมาเล่าบางคนบอกเฮ้ยทำไมนำเสนอเรื่องกกอกซีรีส์บ่อยนะเอ้าก็สังคมเขาชอบเราก็นำเสนอถ้าเขาไม่ชอบเราก็หยุดก็คนดูมันเยอะ คนชอบก็อยากจะรู้เนี่ยเริ่มมันมานะครับคนก็ชอบ นะครับ นะครับคนชอบ ทีวีก็ชอบโซเชียลก็ชอบ TikTok ก็ชอบเต็มไปหมดมันเราก็ต้องเอาเรื่องที่เกาะกระแสโหนกระแสบางคนบอกทนายเดชาเกาะกระแสจะไม่เกาะกระแสจะให้เกาะอกหรือไงหรือเกาะอะไร นะครับ นะมันก็ต้องเกาะกระแสเรื่องไหนที่พี่น้องประชาชนให้ความสนใจเราก็ต้องพูดเขาสนใจแต่เรื่องพวกนี้แหละการเมืองเดี๋ยวนี้ก็ต้องเบาลงมันไม่มีอะไรเด่นก็ต้องรอตอนที่เขาอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ นะครับ